ใครจะคิดว่าผู้หญิงจบโทจากมหาวิทยาลัยดัง จะถูกครอบครัวตัดขาด เพียงเพราะเลือกแต่งงานกับเด็กปั๊มที่ไม่มีอะไรเลย ฝ้าย หญิงสาวจบปริญญาโทด้านการตลาดจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง ครอบครัวของเธอร่ำรวย พ่อแม่วาดฝันให้เธอแต่งงานกับชายหนุ่มฐานะดี ใช้ชีวิตสบายๆในห้างหรู แต่งตัวด้วยแบรนด์เนม แต่ฝ้ายกลับตกหลุมรักเด่น พนักงานปั๊มน้ำมันธรรมดา เงินเดือนแค่หมื่นต้นๆ ชายหนุ่มที่แม่ของเธอเรียกต่อหน้าว่า อนาคตไม่มี วันที่ฝ้ายประกาศจะแต่งงานกับเด่น บ้านแทบแตก ไม่มีใครในครอบครัวยอมรับความสัมพันธ์นี้ พ่อของเธอถึงขั้นพูดออกมาว่า จากวันนี้ต่างคนต่างอยู่ ฝ้ายกับเด่นย้ายออกจากบ้านหลังใหญ่ ไปเช่าห้องเล็กๆ ไม่ถึง 20 ตารางเมตร แทบไม่มีเฟอร์นิเจอร์ กินอยู่แบบประหยัดทุกบาททุกสตางค์ เด่นทำงานกะดึก กลับบ้านมาตัวมีกลิ่นน้ำมัน เหนื่อยล้า แต่ฝ้ายไม่เคยรังเกียจ เธอกอดเขาทุกคืน บอกเขาว่าเราจะผ่านไปด้วยกัน แต่นั่นยังไม่หมด ฝ้ายไม่ได้นิ่งนอนใจ เธอเริ่มใช้ความรู้ด้านการตลาดที่เรียนมาช่วยเด่น เริ่มจากการโพสต์รีวิวบริการของปั๊ม สร้างเพจ Facebook ถ่ายรูปหน้าปั๊มให้ดูเป็นมิตร เธอคิดโปรโมชั่นง่ายๆ เติมน้ำมันครบ 500 แถมน้ำดื่มฟรี พนักงานทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส บริการดีขึ้น ลูกค้าเริ่มบอกต่อ ภายใน 3 เดือน ปั๊มเล็กๆ ของเด่นกลายเป็นไวรัลในอำเภอ ยอดลูกค้าเพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่า เจ้าของปั๊มเห็นความเปลี่ยนแปลง ประกาศให้เด่นขึ้นเป็นผู้จัดการสาขาทันที ผ่านไป 5 ปี จากพนักงานปั๊มธรรมดา เด่นกลายเป็นหุ้นส่วนเปิดปั๊มน้ำมันเป็นของตัวเอง ที่หน้าปั๊มมีร้านกาแฟเล็กๆ ที่ฝ้ายออกแบบเอง สวยงาม มีลูกค้าแวะมาทุกวัน วันที่พ่อแม่ของฝ้ายมาเห็นครั้งแรก พวกเขาตะลึง นี่คือปั๊มน้ำมันที่พวกเขาเคยดูถูกว่าไม่มีอนาคตเหรอ นี่คือชายหนุ่มที่พวกเขาเคยมองข้ามเหรอ พ่อของฝ้ายยืนนิ่งอยู่นาน ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ เสียงสั่นเครือ พ่อ พ่อขอโทษนะลูก พ่อดูคนไม่เป็น แม่ของฝ้ายกอดเด่นแน่น น้ำตาไหล ขอบคุณนะ ที่ดูแลลูกแม่ดีขนาดนี้ วันนี้ฝ้ายไม่ใช่แค่เมียเด็กปั๊มอย่างที่ใครๆ เคยล้อเลียน แต่เธอคือคนที่เปลี่ยนชีวิตของเด่น และเด่นก็คือคนที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่เงินทอง ทั้งครอบครัวยอมรับเด่นในฐานะลูกเขยที่ดูแลลูกสาวพวกเขาดีที่สุด บทเรียนนี้สอนเราว่า อย่าดูถูกคนจากภายนอก อย่าตัดสินคนจากอาชีพ เพราะบางครั้งคนที่ใครมองข้าม อาจเป็นคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตเรา ถ้าเรื่องนี้สอนอะไรคุณบ้าง แชร์ต่อให้คนที่กำลังถูกมองข้ามได้มีกำลังใจนะคะ